สวัสดีค่ะพานะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตัวอักษรตัว U นะคะ ตัวนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ มันเหมือนกับว่ามัน ทำเหมือนตัว S เลยอะแล้วมันก็จะบิดไปบิดมาเหมือนกันค่ะ มันอาจจะไปห้อยแล้วมันจะไม่อยู่ก็ได้นะ มันเป็นอย่างนี้ มันก็เหมือนกับว่าเราจะ แต่ถ้าตัว V มันก็จะไม่ใช่ทรงนี้นะ มันก็จะดัดแปลงนิดหน่อยอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ค่ะ แท่นนะคะ เป็นแท่นทางตรงนะคะ ตรงหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สีที่พาจะใช้นะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ ให้เราใช้สีนะคะสองเส้นค่ะ สีที่เราต้องการนะคะสองเส้นค่ะ ใส่เข้าไปที่ด้านซ้ายมือค่ะ จนสุดเลยนะคะ เหมือนกับว่ามันจะใส่แค่สองแถวอะควักแล้วก็ควักต่อเนื่องกันก็เสร็จเลยนะ ตัวยูไม่ยากเลยค่ะ แต่ก็ต้องเอาให้ครบเนาะ จะขาดหายไปอีก เมื่อสักครู่เพิ่งทำแหวน ไปนะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดติดตามได้นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะ จนสุดเลยค่ะ พอเราใส่แท่นตรงนี้จนสุดแล้วนะ เราก็จะมาใส่อีกข้างหนึ่งค่ะ สุดเหมือนกัน นี่อันนี้สุดแล้วนะ ให้เราดันเขาลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาใส่ตรงกลางนี่นะคะ ก็ใช้สองเส้นค่ะ จนสุดเลยนะคะ จะสุดแล้วนะ ค่ะพอเราทำสองข้างเสร็จแล้วนะคะให้เรามัดหัวซ้ายไว้ค่ะ2ค่ะ อันนี้รู้สึกจะ3ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงดูก่อน3ค่ะ มัดตรงนี้3นะ1 2 3ค่ะแล้วเราก็กลับแท่นนะคะ แล้วเราก็ควักเลยค่ะอ้อม3ที่เรามัดนะคะ ไปเอา2เส้นนั้นมาค่ะ แล้วก็ควักยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ สุดเลยนะคะ ค่ะ พอสุดแล้วนะให้เราเอาอันนี้ค่ะ ดึงออกมาแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะก็เอาอันนี้นะคะต่อตรงนี้เลยค่ะโอ้ยโดนกล้อง ใส่เข้าไปเลยค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะเราก็อ้อมไปหยิบ2เส้นข้างล่างนี้ค่ะขึ้นมาค่ะ แล้วก็ควักยาวไปเลยนะคะ จนสุดเลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเก็บค่ะเอานี้สอดเข้าไปในนี้นะคะแล้วก็ใช้สีเหลืองเส้นเดียวค่ะ สีเหลืองหาย เพียวสีเหลืองก่อนนี่ค่ะ ได้แล้วนะ เสร็จแล้วก็เก็บเข้ามาค่ะ ก็มัดเลยนะคะ นี่ค่ะมัดเลยก็ถอดออกเลยค่ะ เขาก็จะเป็นประมาณ ย้วยๆเหมือนงู ค่อยๆถอดนะคะระวังแผ่น ระวังดีด ค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้เราดัดเอาค่ะ ตรงข้อต่ออย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะแบบตอนดึงนะคะ มันจะปึกๆนิดนึง สีเหลืองกล้วยหอมสวยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น ตรงไปหมด ตรงนี้ยังไม่ใช่ก็จับๆหน่อยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะเหลือตรงหัวนี้นะ ให้เราเก็บค่ะ ก็ม้วนเข้าไปค่ะ เหมือนกัน ม้วนตามเกลียวลงมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ โอเค หยุกยุยหน่อยนะ <laughs> จัดไม่ดี สดๆร้อนๆออกจากเตาใหม่ๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ต่อไปตัว V เนาะค่ะ มันจะเหมือนตัว V แล้วไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะคะ ตัว V ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คล้ายๆกันแหละ แต่จะไม่เหมือนกันทั้งหมด โอเคค่ะ พาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย